ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ แข้งได้ดีเพราะผู้ชายที่ชื่อว่าราฟรังนิกอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามเขาหน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ ดาโยอุปาเมกาโนจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้ ต้องบอกว่าเกิดจากไลป์ซิกทั้งคู่เป็นเซนเตอร์แบ็กเหมือนกันย้ายออกไปอยู่กับทีมใหญ่ในตลาดเดียวกันโดยอุปาเมกาโนเข้ามาอยู่ในเครือข่ายของรังนิกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถูกดึงมาจากทีมเยาวชนวาลองเซียนในลีกเอิงนะครับมาอยู่กับซาวบวกด้วยค่าตัวเพียง หนึ่งจุดห้า ล้าน ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าราฟรังนิกเข้ามามีส่วนในการบริหารสโมสรในเครือเรดบูลทั้งไลป์ซิกและซันบวกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และยังมีส่วนในการคุมไลป์ซิกอีกสองซีซั่นอีกด้วยส่วนในรายโกนาเต้นั้นรังนิกไปสอยมาจากโซโซในลีกเอิงมาแบบฟรีเอเย่นด้วยกับไลป์ซิกก่อนภายหลังอุปาเมกาโนจะขยับขยายมาอยู่ทีมเดียวกันกับโกนาเต้และรังนิกยังเป็นคนแจ้งเกิดทั้งคู่ด้วยการใช้ทั้งสองนะครับเป็นคู่เซนเตอร์ตัวจริงพาไลป์ซิกจบอันดับสามบุนเดสลีกาคว้าตัวไปแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบแปด ซีซั่นล่าสุดที่รังนิกกลับมารับงานโค้ชนี่แหละครับอันดับที่ เก้า นาบีเกอิต้ากองกลางชาวกีนีมีเส้นทางคล้ายๆกับอูปาเมกาโนคืออยู่กับทั้งซาวบวกก่อนโยกไปอยู่ไลป์ซิกอีกทีมในเครืออย่างที่ทุกคนจำได้ครับเกอิต้าแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในลีกเยอรมันกับกองกลางตัวเล็กที่เต็มไปด้วยทักษะอันเหลือร้ายซึ่งแม้รังนิกจะไม่เคยเป็นเค้กโค้ชให้กับเกอิต้าแต่เจ้าตัวก็คอยดูการเจริญเติบโตของแข้งรายนี้ตลอดเวลากับไลป์ซิกก่อนจะตอบแทนสโมสรด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์จากการดึงไปร่วมทัพของลิเวอร์พูลแต่ก็น่าเสียดายครับเกอิต้าช่วงแรกที่ย้ายไปแอนฟิลด์นั้นมีฟอร์มค่อนข้างดียึดตัวจริงได้ถ้าไม่เจ็บบ่อยคงมีฟอร์มสม่ำเสมอกว่านี้และรังนิกกับไลป์ซิกคงจะได้เครดิตมากกว่านี้ครับอันดับที่ แปด ดาบิด อาลาบาแม้จะเป็นแค่การยืมตัวเพียงครึ่งซีซั่นแต่รังนิกคนนี้ในสมัยเป็นกุนซือฮอฟเฟนไฮม์ก็เป็นคนสำคัญที่ทำให้อาลาบาได้แสดงฝีตีนบนเวทีบุนเดสลีกาอย่างเต็มตัวจากการดึงมาอยู่กับทีมในตลาดมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด และทำให้อาลาบาทำประตูบนลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกกับฮอฟเฟนไฮม์ภายใต้รังนิกคนนี้นี่แหละครับผู้ชายคนนี้นะครับกลับไปมีบทบาทกับบาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นแนวรับระดับโลกแบบที่เรารู้จักซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวย้ายไปตามความฝันกับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเมื่อได้เห็นเคสนี้แล้วนะครับก็ไม่แน่ว่าตลาดมกรานี้รังนิกอาจจะมีการยืมตัวนักเตะแบบจำแจมมาให้แฟนแมนยูชื่นใจก็เป็นได้นะจ๊ะ อันดับที่ เจ็ด โรเบโต เฟอร์มิโนดาวเตะบราซิลเริ่มเข้าสู่วงการฟุตบอลยุโรปครั้งแรกเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมาจากการย้ายมาอยู่ฮอฟเฟนไฮม์ที่มีรังนิกเป็นโค้ชณตอนนั้นด้วยค่าตัวเพียง สามจุดหก ล้าน และแม้หลังจากมาได้วันเดียวนะครับรังนิกก็ตัดสินใจลาออกเนื่องจากไม่พอใจที่สโมสรยอมขายลุยกุสตาโวให้กับบาเยิร์นมิวนิกแต่อย่างไรก็ตามนะครับรังนิกก็เป็นกุญแจสำคัญที่คนพบพาบ๊อบบี้ฟิมิโนมาสู่บอลยุโรปก่อนที่ฟิมิโนจะซันโว สี่สิบเจ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นัดให้ฮอฟเฟนไฮม์จนลิเวอร์พูลยอมจ่าย ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวผู้ชายคนนี้มาเป็นศูนย์หน้า false nine เป็นอีก key man สำคัญที่พาหงแดงประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในสโมสรได้สำเร็จ อันดับที่ หก มานูเอล นอยเออร์แม้นอยเออร์จะอยู่กับชาลเก้ตั้งแต่ก่อนรังนิกย้ายมาคุมทีมในปี สองพันสี่ แต่ทว่ารังนิกคนนี้เป็นกุนซือคนที่เลื่อนนอยเออร์ให้ขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันห้า และแม้นอยเออร์จะยังไม่ได้ลงสนามในช่วงการมาคุมชาลเก้คำรบแรกของรังนิกแต่มันก็มีส่วนสำคัญเนื่องจากรังนิกเป็นคนผลักดันให้นอยเออร์ได้มาสัมผัสกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่วัยเยาว์ก่อนมือกาวชาวเยอรมันผู้นี้จะสามารถก้าวมาเป็นมือหนึ่งของทีมได้และก็มีโอกาสได้เล่นภายใต้รังนิกที่หวนมาคุมชาลเก้คำรบสองในปี สองพันสิบ ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในซีซั่นที่เลื่องชื่อของรังนิกและนอยเออร์ที่พาชาลเก้เป็นม้ามืดเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ ยู ซี แอล จากนั้นก็อย่างที่เรารู้กันครับนอยเออร์กลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกประสบความสำเร็จทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติเยอรมันกันไปเลย อันดับที่ ห้า โจเอล มาติปในการคุมชาลเก้คำรบสองของรังนิกมาติปคืออีกหนึ่งเพชรที่เขาได้เจียระไนและมีส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้แข้งรายนี้ค้นพบตัวเองและประสบความสำเร็จในอนาคตเพราะว่ารังนิกเป็นคนคนแรกที่เห็นศักยภาพของมาติปเขาผลักดันนักเตะร่างโยงคนนี้ให้เล่นกลางรับเป็นหลักและกระสู่เซนเตอร์แบ็กอย่างเต็มตัวซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันครับจากเด็กน้อยดาวรุ่งมาติปก็กลายมาเป็นเซนเตอร์ตัวหลักของชาลเก้ก่อนจะกลายเป็นเซนเตอร์รับแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับลิเวอร์พูลซึ่งมาติปเองเคยออกมาให้เครดิตรังนิกว่ารังนิกนี่แหละครับเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ชี้ทางและมอบโอกาสเขาจนมีวันนี้ อันดับที่สี่โยชัวคิมมิชณขณะนั้นรังนิกเพิ่งนั่งแท่นผอ.กีฬาไลป์ซิกได้เพียงหนึ่งซีซั่นเขาได้ไปเตะตากับกองกลางวัยสิบแปดจากสตุ๊ตการ์ทที่ชื่อว่าคิมมิชก่อนจะควักเงินจ่ายค่าตัวไปราวๆสี่ล้านซึ่งก็ไม่น่าเชื่อครับเด็กคนนี้กลายเป็นกำลังหลักพาไลป์ซิกขึ้นมาจากเยอรมันสามสู่บุนเดสลีกาสองและก็ขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดในสองซีซั่นก่อนจะโดนสตุ๊ตการ์ทใช้เงินขายซื้อกลับและไปขายต่อให้คิมมิชได้ไปโลดแล่นกับบาเยิร์นอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันซึ่งจากดาวรุ่งค่าตัว สี่แสน ปอนด์ที่รังนิกเคยซื้อเมื่อตอนนู้นตอนนี้กลายเป็นนักเตะที่ถูกตีมูลค่าว่ามากไปถึงเจ็ดสิบหกล้านปอนด์แล้วล่ะครับณเวลานี้ อันดับสามติโมแวร์เนอร์ทุกคนรู้ดีว่าแวร์เนอร์เริ่มสร้างชื่อและผลงานกระฉ่อนแค่ไหนในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันโดยเรื่องมันเริ่มมาจากรังนิกได้คว้าตัวหอกชาวเยอรมันรายนี้มาจากสตุ๊ตการ์ทด้วยค่าตัว แปดจุดห้า ล้านซึ่งตอนนั้นรังนิกได้พูดหลังคว้าแวร์เนอร์มาได้สำเร็จว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีความทะเยอทะยานต้องการพัฒนาตัวเองและก็สามารถเล่นงานคู่ต่อสู้ได้ทุกคนด้วยความเร็วที่เขามีและใช่ครับจากความเร็วของแวร์เนอร์พี่แกเล่นงานคู่แข่งไปมากมายก่ายกองกดสกอร์ไป เก้าสิบห้า ประตูจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นัดกับไลป์ซิกจนทำให้เชลซีต้องกล้าควักเงิน ห้าสิบสาม ล้านเพื่อจะคว้าแข้งรายนี้ไปร่วมทัพเมื่อปีที่ผ่านมานี่แหละครับ อันดับที่สองซาดิโอมาเน่ ย้อนเวลากลับไปเจ็ดปีที่แล้วรังนิกตัดสินใจจ่ายเงิน สามจุดหก ล้านปอนด์เพื่อไปดึงตัวมาเน่ปีกวัย ยี่สิบ มาจากเม็ตซ์ในลีกเอิงมาอยู่ที่เซาบวกซึ่งมาเน่เองก็อยู่กับสโมสรแห่งนี้ได้เพียงสองปีครับสืบเนื่องจากผลงานยิง สี่สิบห้า ประตู สามสิบสี่ แอสซิสต์จาก แปดสิบเจ็ด นัดมันทำให้เซาท์แฮมป์ตันรีบควักเงินเกือบ ยี่สิบ ล้านพาเขาไปอยู่พรีเมียร์ลีกทันทีก่อนอย่างที่เรารู้กันว่าจากนั้นมาเน่ก็ย้ายไปโด่งดังแบบสุดขีดกับลิเวอร์พูลและก็เป็นอีกครั้งที่เจอเกนคล็อปไปดึงอดีตลูกศิษย์ของรังนิกร่วมทัพซึ่งรังนิกเคยกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้สองปีก่อนว่าคล็อปไม่จำเป็นต้องขอบคุณผมหรอกมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขามีอดีตผู้เล่นของผมถึงสี่คนซึ่งณตอนนั้นฟิมิโนเกอิต้ามาเน่มาติปซึ่งในอนาคตก็จะมีโกนาเต้มาอีกคนรังนิกกล่าวต่อว่ามันแสดงให้เห็นว่าเรากำลังมองหาผู้เล่นประเภทเดียวกันคุณสมบัติเดียวกันเนื่องจากว่าเรามีแนวความคิดที่เหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ารังนิกมีสไตล์การทำทีมและหานักเตะที่คล้ายกับเจอร์เก้นคล็อปซึ่งตัวรังนิกเองยังเป็นแรงบันดาลใจและต้นแบบสำคัญในการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วยทำให้อนาคตหลังจากนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นศึกแดงเดือดนอกรอบจากการแย่งซื้อนักเตะคนเดียวกันระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะเนี่ยทำเป็นเล่น อันดับที่หนึ่งเออร์ลิงฮาแลนด์เรื่องนี้มันเริ่มต้นมาจากเขาเลยคำกล่าวชมของเจอร์เกนคล็อปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึงการบริหารของรังนิกที่พาเซาบวกมาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนเกมที่ทั้งสองสโมสรและเขาปรมาจารย์จะเจอกันและในวันนั้นนะครับมันเริ่มทำให้ชื่อของฮาแลนด์และหนึ่งในมรดกที่รังนิกได้ทิ้งไว้เสาบวกเริ่มมีชื่อเข้าหูแฟนบอลขึ้นมาหลังจากเกมก่อนนั้นพี่แกใส่แฮตทริกใส่เก๊งมาคืนนั้นและฮาแลนด์ก็มายิงประตูใส่ลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ได้อีกและวัยรุ่นนอร์เวย์นะครับจบรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ในปีนั้นด้วยการยิงประตูไปแปดประตูหกนัดจนทำให้ดอร์ทมุนด์ต้องรีบไปติดต่อคว้าตัวเขาไปทันทีในช่วงของครึ่งซีซั่นนั้นซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่เรารู้กันครับฮาแลนด์กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรปด้วยผลงานระดับโคตรเทพเกินวัยและตามรายงานจะมีค่าฉีกสัญญา หกสิบสาม ล้านปอนด์ในปีหน้าซึ่งมันก็คงทำให้แฟนแมนยูได้พอแอบหวังกันเล็กๆนะครับว่าบารมีของผู้ที่ค้นพบอย่างรังนิกจะพอสามารถดึงดูดความสนใจของไอ้หนูฮาแลนด์ได้บ้างหรือไม่อะนะและนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูแลชอบใจโปรดกดไลค์กดหัวใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากขอบสนามด้วยนะครับ ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนามช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ